เสียน้อยหน้าน้อยหน้านะครับ อ้าวครับวางบอลนี้ไม่ตรงกรอบครับข้ามคานออกไป
ประชาสัมพันธ์ไปยังรุ่นอายุไม่เกิน โน โนโน โนโนทดสอบคู่ต่อไปนะครับโรงเรียนบ้านกันทองน้อยพบโรงเรียนสิริขุนหาญนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน12 ปีสนาม2เตรียมตัวได้เลยนะครับ ลงทำการแข่งขันเป็นคู่ต่อไปนะครับ เชิญครับ
เอามาอีกครั้งหนึ่งครับที่สนามหนึ่งครับเยาวชนทั่วไปเอา เสียจังหวะนิดหนึ่งครับหมายเลข19ของ TK นะครับจังหวะนี้ว่า เอาละครับ ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งครับ TK คืนบอลหลังไป เปิดบอลมาทางปีกขวาครับลูกนี้ จังหวะนี้โอกาส เล่นบอลสั้นๆหน้าประตูครับโอทีเคไหลบอลมาให้กับมันแปสั้น โอ้แม่นเหลือเกินครับลูกนี้นำไปอีกแล้วครับ5 ประตูครับหลังจากที่มีการต่อบอลสั้นๆต่อไปต่อมาครับมีช่องนิดเดียวครับ วางบอลทะลุเป็นประตูไปเลยนะครับทีเค โอ้ ลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ เอาครับ มองไปทางสนาม2นะครับเป็นอันว่า ขุนหาญนะครับ ขุนหาญชนะ 4-0 นะครับ เรามาชมต่อนะครับคู่ของเยาวชนทั่วไปครับยังไม่จบนับครึ่งหลัง ประตูต่อ0ครับทีเคนำ เปิดบอลตั้นๆต่อบอลในหน้าประตูอีกครั้งโอ้ จังหวะนี้ยัง ครับผู้รักษาประตูครับบังไว้ครับลูกนี้ โอ้19ครับต่อบอล นะครับ เปิดบอลครับจากเส้นประตูขึ้นไปมาอีกครั้งหนึ่ง ผู้เล่นของ หมูกระทะครับ ไม่ลูกนี้กรรมการเป่า นะครับหรือเป็น13ครับ จะทำประตูที่ใครจะได้ไหมครับที่มาครับปั่นลูกนี้ เปิดบอลขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับทางปีกซ้าย ทีเค เปลี่ยนแดนให้กับหมายเลข27ครับไหลมาหน้าประตูครับแปะลูกนี้โอ้ เป็นลูกสูตรก็ว่าได้ครับ27เปิดบอลให้19อยากให้กับหมายเลข4แปรบอลครับลูกนี้ต่อ3บอลนะครับเกือบจะเป็นประตูอีกครั้งหนึ่ง บอลไปทางปีกซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับทีเคมาเหมือนเดิมเลยครับลูกนี้อ้าวผู้รักษาประตูปัดบอลออกไปก่อน หมายเลข8ของหมูกระทะไหลไปทางปีกขวาขึ้นไปกับหมายเลข7 7พักบอล เปิดมาหน้าประตูครับลูกนี้ ไม่ผ่านผู้เล่นของทีเค ทีเคเกี่ยวบอลได้ไหลมาหน้าประตูครับลูกนี้11ของทีเคหยุดบอลยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ โอ้ไปไม่ได้ครับผู้รักษาประตูออกมาสกัดบอล จากเส้นประตูขึ้นไปใหม่ครับเจนหมูกระทะ เจนหมูกระทะไปทางปีกซ้ายครับอัพเข้าใน ยังครับลูกนี้ไปไม่ได้ครับติดผู้เล่นของทีเคบางบอลไว้ เด็กมุมครับลูกนี้เล่นเร็วเลยครับแม่ ข้ามผ่านออกไป หมูกระทะพักบอลครับเสียจังหวะนิดนึง กระดูกบอลก็ยังติดผู้เล่นของทีเค จังหวะนี้สับหลอกครับผู้รักษาประตูออกไปบัง ยังอยู่ครับ11ของหมูกระทะได้ มองหาเพื่อน เปิดบอลไต่เส้นไปทางปีกขวาครับลูกนี้ ไหลครับให้กับ13โดนบังครับลูกนี้ เปิดมาให้กับหมายเลข4 4ของทีเคได้บอลไหลมาหน้าประตูครับติดผู้เล่นของ หมูกระทะครับสกัดบอลนี้ออกไป ทางด้านสนาม2นะครับจะเป็นกันทอมน้อยนะครับกันทอมน้อยนะครับพบกับ โรงเรียนสิริขุนหาญนะครับไม่เกิน12ปีนะครับ กำลังจะทำการแข่งขันนะครับสำหรับท่านผู้ชมผู้เชียร์นะครับอยากจะเชียร์รุ่นไม่เกิน12ปีนะครับก็ทางด้านทิศตะวันออกนะครับสนามนะครับ สนามทิศทางด้านทิศตะวันออกนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะเป็นการแข่งขันของรอบ2นะครับเยาวชนทั่วไปครับ ขณะนี้ก็ ทีมของ TKA นะครับนำหมูกระทะอยู่5-0นะครับในรอบ2คู่แรกในวันนี้นะครับ ที่สนาม1นะครับ เริ่มแล้วครับสนาม2นะครับสีน้ำเงินนี่น่าจะเป็นทีมของ สิริขุนหาญนะครับ น้ำเงินส้มนะครับเป็นกันทองน้อยนะครับ เอาละครับเราจะเห็นว่าการกีฬานะครับจะพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับ12ปีนี่โอ้ดูแล้วมีบางคนเหมือนกับเยาวชนเลยนะครับ โอ้ นี่ เชียร์สนาม2นะครับเชียร์สนาม2เชียร์ข้ามสนามเลยนะครับโอ้ แน่นอนเลยนะครับแน่นอนเลยนะครับกองเชียร์เรานะครับเอาละครับ เราชอบสนามไหนชอบเชียร์ ทีมไหนนะครับ ใกล้ๆเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งทาง เรานะครับได้จัดสถานที่ไว้ให้เป็นอย่างดีห้องน้ำนะครับอยู่ทางด้านหลังอาคารเรียนนะครับห้องน้ำนะครับถ้าท่านเข้าไปแล้วอย่าลืมราดนะครับอย่าลืมราดน้ำนะครับ เพื่อทำความสะอาดช่วยกันนะครับเห็นใจนะเห็นใจทางโรงเรียนเรานะครับ สนาม2นี่ก็ เริ่มกันไม่ได้นะครับเสื้อสี ออกกลมสีกรมท่าดำๆหน่อยนะครับนั่นละคือสิริขุนหาญนะครับแล้วก็ส่วนกันทองน้อยนี่นะครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินแบบส้มนะครับ ดูกันนะครับดูกันนะครับมีผู้เล่นของ สิริขุนหาญนะครับ ไม่เป็นไรครับเจ็บลุกให้เร็วนะครับผู้เล่นตัวเล็กนะครับไม่มีเสแจ้งนะครับ
หุบเข้าไปดิหุบเข้าไปหุบเข้าไปเขาจะเล่นยาวก็หุบเข้าไป
หลังคู่นี้เสร็จนะครับหลัง TKA นะครับจบนะครับจะเป็นคู่ของ SLK ซำขี้เหล็กนะครับโอ้ เจอกับสุขสันต์ทาวนะครับนี่นะครับ ซำขี้เหล็กเจอกับสุขสันต์ทาวนี่ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะคู่นี้ เคยเจอกันบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาอบตนะครับเช่นกันนะครับนี่ซำขี้เหล็ก SLK นะครับพบกับสุขสันต์ทาวนะครับเป็นคู่ต่อไปนะครับที่สนามหนึ่งนะครับยังไงก็ทำตัวให้พร้อมนะครับท่านที่จะมาชมมาเชียร์ลูกหลานก็เชิญนะครับนี้ยังไม่สายนะครับ ยังไม่สายนะครับคู่ของ SLK ซำขี้เหล็กนะครับเจอสุขสันต์ทาวนะครับ และหลังจากนั้นนะครับช่วง 11 นาฬิกานะครับจะเป็นเดฟแมวแมวนะครับเดฟแมวแมวเจอกับลานยางนะครับนี่ก็เป็นซำขี้เหล็กอีกทีมหนึ่งนะครับลานยางนะครับเรามาชมกันนะครับมาเชียร์กันนะครับ ซำขี้เหล็กจะเล่นติดต่อกัน2คู่เลยนะครับ แล้วก็ไทยทำนะครับ จะเจอกับวัยรุ่นตลาดนะครับ สินกระจกจะเจอกับเดฟ แมวแมวจูเนียร์นะครับอย่าสับสนนะครับแมวแมวจูเนียร์แล้วก็เดฟแมวแมวนะครับคนละทีมนะครับคนละทีมนะครับแต่ก่อนก็อยู่ทีมเดียวกันนั่นแหละแยกทีมออกมาก็เลยมีจูเนียร์นะครับมีเดฟแมวแมวนะครับอ่ะทำความเข้าใจไว้ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับเพื่อจะไม่สับสนต่อการบรรยายนะครับ ประชาสัมพันธ์
กันจี้ไปแดนกลางเก็บบอล ขยับช่องแดนหน้า ไปเอง ไปเอง เอาไปเอาไป เอ็ดเอ็ดเอ็ดมาอยู่นี่มาอยู่นี่
ไม่เป็นไรครับ ถือว่า
ไอ้
เป็นวันที่2นะครับ
เอาไปดูเอาไปดู
เรามาชมกัน นะครับรอบลึกๆเข้าไปก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยโอ้ยจังหวะนี้เอ้าว่าไงครับสับลองโอ้ยังไม่ยิงโอ้ หมายเลข4ครับ อยู่ที่เหมาะนะครับ